มารีวิวโต๊ะกัน ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกระเป๋าเป็นกระเป๋านี้เลย นี่ ก็เป็นกระเป๋านี้นะทุกคน จะเป็นกระเป๋าชินิบู แล้วก็จะเป็น กระเป๋า กระเป๋าอะไรไม่รู้อ่ะ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าน่าจะใส่ได้ทุกอย่างเลยเนี่ยบัตรประชาชนก็ได้ ก็จะเป็นสกุชชี่นะทุกคนอีสกุชชี่หนึ่งเราของเราหายอ่ะ มีสกุชชี่อีกนะ เป็นอันนี้เลย น้องหมากับแมวคน ด้านหลังก็จะไม่มีอะไรมาก อันนี้ด้วยอันนี้ทำเองนะนี่ อันดักไหม อันนี้เราชอบมากที่สุด อันนี้ด้วย เก็บใส่คืนก่อน เดี๋ยวค่อยมาจัดใหม่ ถ้าคลิปนี้ถึง5ใจเดี๋ยวเราจะมาต่อเด้อ อันนี้ก็จะเป็น กล่องเด้อ เอาเราพูดผิดเมื่อกี้ ถ้าถึง5ใจเราจะมา รีวิว จัดโต๊ะอีก แป๊บนึงนะ อันนี้ก็จะเป็น กล่องนะ ก็จะเป็นที่วางแก้ว มี2อัน อันนี้ก็จะเป็น แว่นตาแม่ อันนี้ก็จะเป็น พวกกำไลนะ จะเป็นที่ใส่อย่างนี้แล้วนี่เลยพระเอกเรา ยังไม่ทำความสะอาดเลย นี่ โอ๊ย
บอกกันก่อนได้ไหมไม่วันนานเท่าไรยังไงก็คิดถึงกันเราจะกลับมาพบกัน ก่อนลา
เป็นพวกยังดื้อ
บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็คิดถึงกัน
คลิป
แต่จะไม่รำคาญไม่ว่า
นี้เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน
ยังไงเราอยากจะ กลับ พบกัน